สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ทวีศักดิ์แทนวันดี นายกสมาคมโรคตับแห่งประเทศไทยในสมัยที่ห้านะครับ ในช่วงการดำเนินดำรงตำแหน่งของผมในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า เนี่ย ก็ได้มีดำริที่จะจัด APASL สองพันยี่สิบ ขึ้นมานะครับ ซึ่งก็ต่อเนื่องจากสมัยที่หก ก็คืออาจารย์วัฒนาสุขีไพศาลเจริญนะครับ ซึ่งก็ต้องกราบขอบพระคุณอาจารย์วัฒนาที่ให้เกียรติผมเป็นประธานในการที่ไปบิดการจัดประชุม APASL ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ที่ การจัดประชุม APASL ที่เซี่ยงไฮ้นะครับ อย่างไรก็ตามในการเตรียมงานเนี่ยเราได้มีการรวบรวมสมาชิกแล้วก็มีไป เตรียมงานกันอย่างใหญ่โตมากนะครับ ก็ถือว่าเป็นความร่วมมืออย่างมากของสมาคมและแพทย์ โรคตับรวมถึงแพทย์ระบบทางเดินอาหารนะครับ ที่ไปร่วมประชุมที่เซี่ยงไฮ้เนี่ยจำนวนมากนะครับกว่าร้อยคน ซึ่งจะเป็น กำลังสำคัญที่จะไปบิดการจัดประชุมปี สองพันยี่สิบ นะครับ การจัดประชุมการการบิดที่เซี่ยงไฮ้เนี่ยก็ลุล่วงไปได้ดีนะครับ จริงๆแล้วในแง่ของผลงานเนี่ยประเทศไทยมีความโดดเด่นเป็นอย่างมาก แต่เนื่องจากว่าผู้ที่เป็นคู่แข่งที่สำคัญในการบิดร่วมกันก็คือประเทศอินโดนีเซีย ซึ่ง ได้พยายามบิดมาแล้วถึง สาม ครั้งนะครับ แล้วก็หลังจากที่ประชุมแล้วคณะกรรมการอำนวยการของ APASL เนี่ยก็ได้มีมติว่าเนื่องจากอินโดนีเซียเนี่ยจัดครั้งสุดท้ายเนี่ยปี สองพันหก นั้นก็เป็นเวลากว่า สิบสาม ปีแล้วเนี่ยนะครับ แล้วขณะเดียวกันก็บิดต่อเนื่องมาเป็นเวลา สาม ปี ก็เลยขอให้ อินโดนีเซียจัดก่อนในปี สองพันยี่สิบ นะครับ แล้วก็บอกว่ามี รับปากว่าจะให้ประเทศไทยในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ แต่เราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ ก็ต้องขอบพระคุณอาจารย์ธีระธีรวิสุทธิ์ซึ่งเป็น Steering Committee ของ APASL และกรรมการ Bidding Committee ทุกๆท่านนะครับ โดยเฉพาะอาจารย์พูนชัยจรัสเจริญวิทยาซึ่งเป็น เลขาธิการในการ Bidding เนี่ยนะครับ เราก็ยังทำงานต่อเนื่องนะครับ เพื่อที่จะบิดในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ให้ได้นะครับ ซึ่งก็ หลังจากที่มีการประชุม APASL ใน กรุงนิวเดลีในปี ในในปี สองพันสิบแปด นะครับ ก็เราก็สามารถจะบิด APASL สองพันยี่สิบเอ็ด ได้ ถึงแม้ว่าจะมีคู่แข่งที่ใหญ่อย่างมากๆ อย่างเช่นเกาหลีและไต้หวันนะครับ แต่เราก็สามารถจะทำได้สำเร็จนะครับ ก็ต้องขอบพระคุณสมาชิกและกรรมการทุกท่านที่ร่วมแรงร่วมใจกัน ในที่สุดเราก็สามารถเป็นเจ้าภาพในการจัดประชุม APASL ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ได้นะครับ แต่อย่างที่พวกเราทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าในช่วงปลายปี สองพันสิบเก้า เนี่ยก็เกิดโรคระบาด ซึ่งก็เป็นโรคที่ในชีวิตเราก็ไม่เคยเจอมาก่อนนะครับ ในเดือนธันวาปี สองพันสิบเก้า นี่ก็เกิดโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งเป็นปัญหาทั่วโลกแล้วเราก็ยังไม่ทราบเลยว่ามันจะเป็นยังไงจะไปยังไงต่อไป จนเดือนมกราปี สองพั พันยี่สิบ เนี่ยก็เริ่มมีการรายงานผู้ป่วยในประเทศไทยจากนักท่องเที่ยว ในเดือนกุมภาก็เริ่มมีผู้ป่วยที่เป็นคนไทยที่ไม่ได้เคยออกนอกประเทศมาก่อนนะครับ ก็ทำให้มีความไม่มั่นคงอย่างมากนะครับ จนในปลายเดือนกุมภาพันธ์ ซึ่งเรากะว่าจะไปประชุมที่บาหลีเพื่อรับตำแหน่งของการจัดประชุมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ต่อจากอินโดนีเซียเนี่ยนะครับ คณะกรรมการของประเทศไทยรวมถึงสมาชิกทุกคนก็ตัดสินใจที่จะไม่ไปในต้นเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบ นะครับ เพราะว่าในช่วงนั้นก็เป็นช่วงของการระบาดนะครับ และก็นำไปสู่การปิดประเทศนะครับ เป็นการล็อกดาวน์ในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมปี สองพันห้าร้อย ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ซึ่งณตอนนั้นเนี่ยเราได้ตกลงว่าเราจะจัด THASL ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ที่ ศูนย์ประชุม ไบเทค คอนเวนชั่น ใช่ไหมครับ มีการ มัดจำต่างๆเรียบร้อยนะครับ แต่สถานการณ์ก็มีความไม่แน่นอนอย่างสูงมาก เนื่องจากการระบาดเนี่ยยังไม่มีความแน่นอน และถึงแม้ประเทศไทยจะคุมโรคได้ดี แต่ในทั่วโลกเนี่ยก็มีการระบาดเพิ่มขึ้นอยู่เรื่อยๆนะครับ จนมีความลังเลว่าจะจัดกันยังไงดีนะครับ ในที่สุดเนี่ยในประมาณกลางปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ เนี่ยเราก็ตัดสินใจว่าเราจะจัดเป็นแบบลักษณะไฮบริดนะครับ ก็คือจัดที่ไบเทคด้วย เนื่องจากว่าเราต้องเสียเงินให้กับไบเทคไปแล้วนะครับ มัดจำไปแล้ว และขณะเดียวกันก็มีส่วนที่เป็น virtual meeting ด้วยนะครับ จนในที่สุดในปลายสิงหาคมเนี่ยถ้าเราดูจากสถานการณ์เนี่ยเราคาดว่าต่างประเทศคงไม่สามารถเข้ามาในประเทศไทยได้ นั่นหมายถึงว่าต่อให้เราจัดเป็น Hybrid Meeting เนี่ย คนที่เข้ามาประชุมที่ไบเทคได้ก็เป็นเพียงสมาชิกที่อยู่ในประเทศไทยเท่านั้น กลายเป็นว่าคนมาประชุมโดยที่มาฟัง Virtual Meeting จาก speaker จากต่างประเทศ ซึ่งก็จะทำให้มีความจำกัดอย่างมาก และที่สำคัญก็คือเพิ่มค่าใช้จ่ายทั้งส่วนที่เป็น On-site Meeting และส่วนที่เป็น Virtual Meeting จนในที่สุดในปลายสิงหาคมเนี่ยเรา ก็ต้องขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านที่ร่วมหัวจมท้ายกันนะครับ ในที่สุดเราก็ตัดสินใจที่จะเปลี่ยนเป็น Full Virtual Meeting แล้วก็สามารถดำเนินการต่อไป ซึ่งในสภาวะที่ไม่มีความแน่นอนเลยนะครับ การสนับสนุนจากบริษัทยาก็มีความจำกัด การ submit paper ต่างๆก็มีความจำกัดเนี่ยในที่สุดการจัดประชุมก็ยังสามารถลุล่วงไปได้ด้วยดี โดยมีผู้เข้าประชุมอย่างน้อยกว่า หนึ่งพันสองร้อย คน และมี abstract ที่ submit เข้ามาแล้ว นำเสนอในการประชุมเนี่ยกว่า ห้าร้อย abstract นะครับ นั่นก็ถึงตอนแรกเลยเนี่ยคณะกรรมการยังคาดหวังว่าอย่างน้อยไม่ให้ไม่ให้ขาดทุนในการจัดประชุมเนี่ยนะครับ แต่กลายเป็นว่าเราก็สามารถดำเนินการได้อย่างดีกว่าที่เราคาดหวัง และก็มีกำไรให้กับสมาคมไปอย่างมากนะครับ ทั้งนี้ ผมในนามของ President ของ APASL สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็ต้องขอบพระคุณคณะกรรมการที่ร่วมกันจัดงาน APASL สองพันยี่สิบเอ็ด ทุกๆท่าน ขอบคุณสมาชิก ขอบคุณเพื่อนแพทย์ทุกคนที่ให้กำลังใจและสนับสนุนจนสามารถจัดการประชุม APASL สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นที่ลุล่วงไปด้วยดี ขอบคุณครับ จบ ขอบคุณครับ